สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้นะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อ Toyota Revo ที อาร์ ดี นะครับเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับเป็นล้อออกมากับรถประมาณปี สองพันสิบหก ถ้าผมจำไม่ผิดนะบวกลบนิดหน่อยนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้นะครับที่ยังเป็นตระกูล ที อาร์ ดี อยู่นะครับที่ขอบนะครับเขียนเลย ที อาร์ ดี นะครับตอนนี้ Toyota ไปจับมือกับชุดแต่ง จี อาร์ Sport แล้วนะครับล้อที่เป็น ที อาร์ ดี เลิกทำแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น พวกนี้คือตำนาน นะครับมีเท่าที่มีในท้องตลาดแล้ว Toyota หยุดผลิตไปแล้ว นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้ ที อาร์ ดี นะครับเป็นลายหกก้านนะครับหน้านี่เป็นหน้าเงานะครับแล้วก็ข้างในจะเป็นสีลมดำนะครับเป็นเงาขุ่น นะครับอ่าบอกไว้ก่อนเดี๋ยวสับสน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อ นะครับหลังล้อ ล้อแท้นะครับวิธีดูนะครับโตโยต้าเห็นไหมครับอ่านี่นะครับ ชัดเจนนะครับล้อแท้โตโยต้า นะครับแล้วก็มีคำว่า ที อาร์ ดี นะครับทั้งหน้าล้อและหลังล้อเห็นไหมขอบสิบเจ็ดกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับผม อ่าออฟเซ็ตสามสิบนะครับอ่าพอดีจะใจก็อยู่กับเนื้อตัวแล้วคุณออกครับผม นะครับตัวนี้นะครับเป็นขนาด หกรูนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าหรือหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดก็ได้นะเดี๋ยวป้องกันการสับสนมันคืออันเดียวกันเพราะเราไม่มีหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดอย่างอื่นนะครับเราเลยเรียกจุดเดียวนะครับก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าไปเลยนะครับตัวนี้ใส่ได้กับรถหกรูโตโยต้าทุกคัน นะครับยกเว้นยกเว้นนะยกเว้นคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่นะครับที่มันเป็นหนึ่งร้อยสามสิบมันถ้าผมจำไม่ผิดอันนั้นใส่ไม่ได้นะ นะครับนอกนั้นใส่ได้หมดวีโก้รีโวที่เป็นตัวสูง Fortuner Legender ได้ทั้งสิ้น นะครับวันนี้ก็มีลูกค้ามาใช้บริการนะครับก็คือเปลี่ยนจากล้อขอบยี่สิบเป็นขอบสิบแปด นะครับลดสเปคลงเนื่องจากว่าต้องการให้นั่งสบายขึ้นยิ่งขอบยิ่งใหญ่ยางมันยิ่งน้อยถูกไหมครับมันยิ่งกระด้างมันสู้ขอบเล็กๆไม่ได้ นะครับก็ได้เปลี่ยนยางไปด้วยยังไงก็ขอบพระคุณที่มาใช้บริการ นะครับเหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่บนถนนบางขุนเทียนชายทะเล นะครับร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ